ถ้าคุณเจอนายที่อารมณ์ร้อน พูดจาฉุนเฉียว ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น episode นี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ one percent Solution Podcast นะคะ ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจ มาแปลงเป็นอาหารแบบไทยๆที่ย่อยง่ายให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้ค่ะเป็น episode ที่ เก้า ชื่อตอนว่าอยู่กับนายจอมเผด็จการ อารมณ์ร้อนยังไงให้รอดและรุ่งค่ะ Mindset และ How to ในวันนี้นะคะ พีได้มาจากหนังสือการบริหารคนด้วยหลักห้าธาตุที่เขียนโดยคุณเปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปค่ะ จากสำนักพิมพ์สุขภาพใจนะคะ ในเล่มนี้ค่ะเขาพูดถึงหลักการบริหารคนไว้นะคะ โดยแบ่งคนออกเป็นห้าธาตุค่ะ ถ้าคุณเจอนายจอมเผด็จการและชอบควบคุม ไม่ฟังความคิดเห็นของใคร คุณกำลังเจอนายธาตุไฟเขาแล้วค่ะ จาก Facebook Live นะคะ ในเพจ one percent Solution ที่พีได้เล่าให้ฟังแล้วว่า ถ้าเราเนี่ยอยากโตได้ไวในที่ทำงานเนี่ยแบบไม่ต้องฝืนใจ เราจะทำยังไง แล้วมีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ะ ซึ่งหนึ่งในองค์ประกอบนั้นก็คือเจ้านาย ที่จะทำให้คุณโตไวหรืออยู่ไปเรื่อยๆแบบไม่โตก็ได้ค่ะ ประเด็นก็คือถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนนายได้เราคงจะทำไปละ แต่ส่วนมากๆเลย เราเปลี่ยนนายไม่ได้จริงๆค่ะอ่ะถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เราจะทำยังไง ในสัปดาห์นี้ค่ะพี่จะมาไล่ให้ฟังเลยว่า ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วจำเป็นต้องอยู่กับนายจริงๆเนี่ย เราจะอยู่กับนายแต่ละแบบได้แบบมีความสุขได้ยังไงนะคะ ในแบบที่ถูกต้องและถูกใจนายด้วยนะโอเคค่ะ ในเล่มนี้เขาบอกว่าเขาจะแบ่งคนเป็นห้าธาตุนะคะ ก็คือธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุทอง ธาตุไม้ และธาตุดินค่ะ แต่ละธาตุพีจะพูดถึงลักษณะนายแต่ละธาตุ วิธีการรับมือและข้อควรระวังค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากนายธาตุไฟกันก่อนเลยนะ ใครเคยเจอนายแบบนี้บ้างคะ นายที่เป็นเผด็จการไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลย ชอบควบคุมชี้นำให้คนอื่นทำตาม พูดจาตรงไปตรงมาบางครั้งก็ตำหนิด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะผู้เขียนเนี่ยบอกว่าวิธีการที่จะรับมือกับนายประเภทนี้ให้มีความสุขนะ อย่างแรกเลยค่ะ คือคุณต้องยอมรับในความใจร้อน และอย่าใจร้อนไปกับเขาค่ะ เนื่องจากนายธาตุไฟเนี่ยเขาจะไม่นิ่ง บางทีนายจะหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ดังนั้นค่ะเวลาเขาใจร้อนหงุดหงิดบ่นหนัก คุณก็ต้องใจเย็นฟังค่ะ ให้พูดออกมาให้ระบายออกมาให้หมด ในนี้แนะนำว่าฟังอย่างเดียวแต่อย่าเก็บไปคิดนะคะ เพราะช่วงที่นายหงุดหงิดมากเนี่ยบางทีสิ่งที่นายปล่อยออกมามันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรบางที โดนด่าหนักแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยเก็บไปคิดเยอะก็เสียพลังงานนะอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยได้ปล่อยให้นายบ่นได้ระบายเต็มที่แล้วนายใจใจเย็นลงค่ะเพราะว่านายธาตุไฟเนี่ยจะ โกรธง่ายแต่หายเร็วนะคะ ด้วยความที่นายเนี่ยเป็นคนสมาธิสั้นขี้ลืมแล้วก็ไม่รอบคอบนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือเราเนี่ยจะต้องระวังหลังให้แก่นายคอยช่วยเหลือนายในเรื่องความรอบคอบความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ อย่างเช่นไป present หรืออะไรเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าสงสัยนายคงจะลืมเอกสารหรือนายเป็นคนที่ไม่จัดการเอกสารอะไรแน่ๆคุณก็จะต้องเป็นคนที่จัดการให้นายนะก็คืออุดจุดอ่อนของนายนั่นเองนะคะช่วย back up นายนะคะอืม โอเคแต่ประเด็นก็คืออย่าไปแบบว่าเตือนนายแบบจ้ำจี้จ้ำไชหรือไล่บี้นะเพราะว่านายเนี่ยจะไม่พอใจอย่างที่เกริ่นไปคะว่าคือถูกต้องเนี่ยก็จริงแต่ว่าต้องทำให้ถูกใจด้วยนะคะเพราะถ้าไม่ถูกใจเนี่ยความหวังดีที่เราตั้งใจดีอ่ะมันจะทำร้ายตัวเราเองแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะอืม แล้วนายธาตุไฟนะคะ นอกจากจะใจร้อนพูดเร็วคิดเร็วเนี่ยบางทีเนี่ยนายก็ไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าปากเนี่ยสั่งคุณงานนึงแต่หัวเนี่ยกำลังคิดอีกงานนึง เคยเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะว่าเอ๊ะบางทีนายก็ลืมว่านายพูดแล้ว นึกว่านายพูดแล้วนะแต่จริงๆคือนายยังไม่ได้พูดหรือนายคิดว่ายังไม่ได้บอกแต่ความจริงคือนายบอกย้ำๆอย่างเงี้ย สามสี่ รอบละพอเราจะชี้แจงเหตุผลว่าอันนี้นายยังไม่ได้บอกนู่นนี่นั่นก็หาว่าเราเถียงเพลียใจไหมคะ วิธีหนึ่งที่คนเขียนได้เสนอมาซึ่งดีมากๆเลยนะที่จะรับมือกับนายธาตุธาตุไฟที่ที่ขี้ลืมแล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิได้เนี่ยคือเราอ่ะจะต้องปรับวิธีสื่อสารกับนายค่ะ เขาแนะนำว่าเวลาคุยเนี่ยให้พกสมุดสมุดพกไปด้วยพอนายสั่งงานเนี่ยเราก็จดลงสมุด พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทวนประเด็นให้นายฟังว่าแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่หรือเปล่าเอาเฉพาะประเด็นสำคัญนะคะนายธาตุไฟไม่ลงดีเทลไม่เว่นเวอร์เนาะ ถ้านายถามว่าจดทำไมคุณก็บอกว่าอ๋อเป็นคนขี้ลืมจดไว้จะได้ทำตามนายสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพอืม อันนี้ก็คือวิธีการอยู่เป็นละนะคะลักษณะไปแล้วนะวิธีการเข้าหานายไปละทีนี้มาดูข้อควรระวังค่ะเราต้องระวังเรื่องการวางตัวนะเนื่องจากนายธาตุไฟเนี่ยค่ะเขาเป็นสายลุยเป็นสายบุกนะชอบที่จะก้าวหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ ที่คุณต้องทำคืออย่าทำตัวเด่นเกินนายเพราะนายจะไม่ชอบเป็นการบังรัศมีของนายนะคะดังนั้นค่ะสิ่งที่จะให้ทำคือถ่อมตัวไม่เด่นเกินนายนะคะเพราะจะทำให้นายไม่ปลื้มและเขี่ยคุณออกจากทีมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนายธาตุไฟจอมเผด็จการ พรุ่งนี้ติดตามต่อกันค่ะว่าถ้าเราเจอนายที่ชอบกินแรง พูดเก่งแต่ไม่เน้นทำ เราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขและก้าวหน้าไปกับนายนะคะ ถ้าใครคิดว่าสิ่งที่พี่เล่าให้ฟังเป็นประโยชน์พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครมีไอเดียอะไรอยากจะนำเสนอหรือมีเทคนิคที่พีเนี่ยไม่ได้พูดมาในวันนี้นะคะ คอมเมนต์กันมาแล้วก็แบ่งปันกันมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ one percent solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพีได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้พีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ